น้ำพริก นี่นะให้สิ
น้ำพริกปลาทู แล้วก็มีของมิสแกรนด์นะครับอันนี้ทดลองสั่งมาลองกินดูเนาะนะฮะผมจัดรายการเหลือกระปุกละ79 บาทมั้งเนี่ย ก็ได้เยอะอยู่นะ
เดี๋ยว กินกับไข่ต้ม
นะ ลองสั่งมาดูนะว่ามันเป็นยังไงคุณผู้ชมนะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ ทานข้าวร่วมกันนะฮะ มันอาจจะมืดนิดนึงแสงมันมาเยอะนะ
แต่มันมาแล้วไม่เป็นไรเรารีบกิน
แต่มัน ต้องรีบกินนะ
ของหวานเอาไว้กินทีหลัง
แดด ไล่แล้วแดดไล่แล้วคุณผู้ชม
ของหวานเอาไว้ไปกินที่ ออฟฟิศวันนี้ ให้ปุ๊กอ้วนวะวันนี้เวรใครเวรภาษา เวรทุกคนเวรทุกคน
วันนี้วันจันทร์ เวรของทุกคน เพราะว่าเป็นเวรของภาษาก็จะเป็นเวรของทุกคนนะฮะ
แต่ภาษาบอกจะมาด้วย
ภาษาบอกจะมาบอก
ถ้าว่าแกเสร็จงานแล้วโอ้นี่ไข่ลวก โอ้โหไข่ลวก ลวกจริงๆเสือ
อืม
เดี๋ยวเพิ่งกินนะลูกนั้นถ้าเสือไม่กินแบบนี้
อันไหน
ไข่
เอามาผสมกัน ผสมกับน้ำพริก
กดให้หน่อยที่กดให้ราดให้หน่อยไม่ต้องเยอะ นี่ราดอยู่นี่
ถือว่าก็ทำดีอยู่นะ
ตอนเดียว โอ้โห
เราก็เอาน้ำพริกสองอย่างมาผสมกันให้ มีอีกหนึ่งรสชาติเข้ามา นี่ตักคลุกกันเลยนะฮะสองน้ำพริกนะฮะ
นี่เสือกินแบบค่อย โปรตีนทั้งนั้น นี่ไข่ลวก อะไรมันก็หวานนี่นะเสือเนี่ยเรื่องอะไร
อร่อยอ่ะ ลงตัวพอดีเลยนะน้ำพริกสองอย่าง
ค่อยเสียดาย ยำไม่นั่นอ่ะยำปลาทูค่อยอ่ะ
อืม
โหกินหมดเลยอ่ะ กินแค่นิดเดียว กะว่าจะมาขี่รถเอามากิน ก็ไม่ได้กินนะ กินกาแฟอิ่ม เนาะ
อืม เผ็ดนิดๆแต่อร่อยดี โหเมื่อคืนลุงไลฟ์ตอนดึกเลยเหรอ
อืม
3 ทุ่มเหรอ
ค่อย ค่อยกระดู
4 ทุ่มเหรอ
เมื่อคืนป้าที่บ้านนอนไม่หลับนะเสือ รู้ไหมไม่หลับเพราะอะไร กินกาแฟแก้วแรกของใส่เนี่ย
อืม
ค่อยยังดูปุ้ยชาแนลเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งค่อยยังดูเลย แต่ไม่ได้มาดูจบนะ
เปิดไปด้วยนอนไปด้วยแล้วก็หลับไป
อืมอืม ค่อยเห็นเสือ ไปกินกับข้าวบ้านเสือ มีผักอะไรที่ยาวๆอ่ะ ที่เสือเอามาม้วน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 กินกับน้ำพริกอ่ะ
อืม
อะไรผักอะไร
บัว
เหรออืม
บัวแบบมันจะมันบัวจิ๋วเลยเรียกบัวอะไรไม่รู้ หากินยาก ปีละครั้งไม่ได้กินปีละครั้ง
อืม
เป็นสายบัวน้อย
อืมเนี่ย
ห้องมืดมากมองไม่เห็นหน้าจอตัวเอง
เสือ เสือว่าลุงดูแลวสดได้ไหม จะค่อยทำขนมนะ ลุงคือแฟนคลับออกใช่ไหม
อันนี้ไม่จำไหม
แล้วแต่ ป้าไม่อยู่คือตำป่ะ ถ้าไปเสือก็ต้องไปด้วย
ไม่รู้
ถ้าไปก็ต้องให้แอนไปด้วยแล้วไปส่งแอนมันผ่านปะ
อืมใช่
ผ่านปะ
ไปได้ ขาไปไปทางนี้แต่ขากลับเข้ากกอกได้ อ๋อใกล้กว่าอีก
อืมอร่อย
เนี่ย จากสารคามมาบ้านกกอกตรงนี้แล้วก็มาสกล
อืม
แต่ตอนที่เราไปทางนี้เนี่ยมันจะมาทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้ เดี๋ยวขากลับก็โอเค มาเด้อกินข้าวเด้อคุณผู้ชม น้ำพริก2สูตรกับผัก2แบบ
ขนมอันเนี้ยมันต้องกินตอนเย็นๆหน่อย ถ้าร้อนๆกินไหมเนี่ย มากินข้าวดูเสือกินข้าวนะคะพี่ยังไม่ได้ไปไหน รุ่น ค่อยบอกพระเจ้าอ่ะ ไปเอาไอ้ ที่อยู่ในห้องค่อย เจ้าก็กระโดดออกมา ไม่ทันถึง
กดไฮไลท์ให้หน่อย ไม่เป็นไรไว้ต่อตอน เมื่อเช้ากดอะไรไปวะ ไว้ต่อตอน
ทำเนี่ย
ทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เดี๋ยวลงไปแล้ว
ฮะ ยังไม่ได้ตัดเหมือนกันว่าจะอันนั้นไว้ต่างหาก ไปต่อตอนอะไรนะ เก็บถั่ว เจ้าใช่ไหมที่คว่ำหม้อเมื่อวานสารภาพมา คว่ำหม้อยำปลาทูเมื่อวานเจ้าใช่ไหม ฮะ ใช่ไหมเมื่อวานใช่ไหมที่คว่ำหม้อปลาทูอ่ะฮะ นะกินไป ตอนนี้น้องแมวก็ย้ายฐาน การกินมาอยู่บ้านเราแทนนะฮะน้องแมว เจ้าของบ้านไม่อยู่
ถ้ามันเอาหนูแล้วค่อยจะเลี้ยงมันเอง
แต่เขาก็ มีอาหารเม็ดนะฮะ เราก็เข้าไปเทอาหารเม็ดใส่ถาดให้เขาอยู่ เมื่อกี้พี่เสือไปปั่นผ้าก็ไปเทอาหารเม็ดใส่
นี่ค่ะเปียกปลาทูไปรอลุงที่โดมเลยนะลุงมาปุ๊บลุงกินเลยเชื่อค่อยไหม เพราะว่าแกไปส่งนักเรียนมาปุ๊บแกจะกินเลยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ